วันนี้เราอยู่ที่สมุทรปราการนะครับผมด้านหลังของผมนี่คือต้นล่ำซ่ำ จะเข้ามาดู วันนี้มาลงต้นล่ำซ่ำต้นนะครับ3 เมตรกว่า ก็ฟอร์มประมาณนี้เลยครับ พุ่มทรงฉัตรแบบนี้เลย เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในครับความสวย นี่ครับด้านหลังของผมนี่ครับล่ำซ่ำฟอร์มก็จะประมาณนี้นะครับ มีฟอร์มฉัตรนะครับ ทรงพุ่มทรงเหมือนต้นคริสต์มาสนะครับ ก็ลงปลูกไปแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นปกตินะครับช่วงปลูกใหม่ๆขาดน้ำไม่ได้เลยนะครับ เราก็จะค้ำยันให้แบบนี้นะครับคนนี้ได้ ไม้ค้ำที่จะอยู่ได้ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ถ้ามันผุหรือว่ามัน เริ่มเก่าแล้วก็เปลี่ยนก็ได้นะครับ ส่วนปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยธรรมชาตินี่ครับ1 เดือนครั้งหนึ่งนะครับ1 เดือนเดือนละครั้ง ส่วนสูตรเคมีก็15 วัน1 ครั้งนะครับ สูตร16 16แต่ผมจะแนะนำเป็นปุ๋ยคอกดีกว่า วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ